ทรัพย์สิ่งของที่มีอยู่ จะเก็บเอาไว้ให้ใคร หากชีวิตสิ้นสุดลงแล้ว จะเกิดประโยชน์อะไร
มาพบกันอีกในเรื่องอาหารแห่งชีวิต ที่เป็นพระคำของพระเจ้าในพระคัมภีร์ ที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตมนุษย์ วันนี้ผมจะพูด ในฮิบรูบทที่เก้าข้อที่สิบสี่มีใจความสำคัญต่อการดำเนินชีวิต เขียนว่ามากยิ่งกว่านั้นสักเท่าไรพระโลหิตของพระคริสต์โดยพระวิญญาณนิรันดร์ได้ทรงถวายพระองค์เองแด่พระเจ้าเป็นเครื่องบูชาอันปราศจากตำหนิ จะได้ทรงชำระใจวินิจฉัยผิดและชอบของท่านทั้งหลายให้พ้นจากการกระทำที่ตายแล้วเพื่อจะได้ปฏิบัติพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ความจริงในพระคัมภีร์ได้เขียนว่าพระโลหิตของพระคริสต์ พระองค์เองได้ทรงถวายพระองค์เองแด่พระเจ้า และทรงสละ พระกาย พระโลหิตของพระองค์ เพื่อเราทั้งหลายนั้น จะรอดได้ พระองค์ทรงชำระใจวินิจฉัยผิดและชอบของท่านทั้งหลายให้พ้นจากการกระทำที่ตายแล้ว ข้อความตอนนี้ได้พูดว่า พระองค์ทรงชำระใจวินิจฉัยผิด และชอบของท่านทั้งหลายให้พ้นจากการกระทำที่ตายแล้ว การกระทำที่ตายแล้วนั่นหมายถึงพันธกิจหรือกิจกรรม ที่ มิใช่ มาจากพระเจ้า นั่นหมายถึง พันธกิจกิจกรรม ที่ไม่มีชีวิต นั่นเป็นการกระทำ ที่ตายแล้วรวมทั้งพิธีต่างๆ ที่เกิดขึ้น จากน้ำมือของมนุษย์ที่ไม่มีชีวิต นี่เป็นความสำคัญที่พระคัมภีร์ ได้บอกเราไว้ ในฮิบรูบทที่หกข้อที่เก้า ได้เขียนว่า เราจะได้สิ่งที่ดีกว่าก็คือความรอดที่มาจากพระเจ้า และเราจะรอดจากบาปได้ และนอกจากนี้แล้วเราจะรอดพ้นจากความตายด้วยนั่นหมายถึง ความตายนั้นจะไม่มาผูกพันในชีวิตเราอีกต่อไป ไม่แปลกครับที่ที่พระคัมภีร์ได้เขียนว่าองค์พระเยซูคริสต์เป็นเหตุให้ เรามีชีวิต เพราะพระองค์ทรงเป็นชีวิต ความจริงในพระคัมภีร์ตอนนี้มีความสำคัญ และ พระเจ้าได้ทรงบอกให้มนุษย์ได้รู้ว่า ความรอดที่พระเจ้าประทานให้เพื่อมนุษย์จะได้มีชีวิตใหม่ และสิ่งสำคัญก็คือว่าการ กลับใจใหม่เป็นสิ่งที่พระเจ้า พอพระทัย ในฮิบรูบทที่หกข้อที่หนึ่งได้เขียนว่าการกลับใจเสียใหม่จากการ กระทำที่ตายแล้วเพราะว่ามาเชื่อในพระเจ้านั่นเอง ผมอยากจะให้อ่านพระคัมภีร์ ในฮิบรูบทที่หกข้อที่หนึ่ง โดยมีใจความสมบูรณ์อย่างนี้ว่าเหตุฉะนั้นให้เรา ละปฐมโอวาทของพระคริสต์ไว้และให้เราก้าวหน้าไปถึงความบริบูรณ์ อย่าเอาสิ่งเหล่านี้มาวางเป็นรากอีกคือการกลับใจเสียใหม่จากการกระทำที่ตายแล้วและความเชื่อในพระเจ้า ในฮิบรูบทที่หกข้อที่หนึ่ง พระเจ้ากำลังสอนเมื่อเราได้กลับใจเสียใหม่แล้วเราได้เข้าใจถึงความรอดในพระองค์แล้วเราจะเติบโตมีความเข้าใจมากไปยิ่งกว่านั้น การกลับใจใหม่นั้นเป็นรากฐานสำคัญและเป็นพื้นฐาน ที่ทำให้มนุษย์มีชีวิตใหม่ และจะไม่ผูกกับกับความตายอีกต่อไปรวมทั้งกิจกรรมที่นำไปสู่ความตาย ผมอยากจะบอกกับพี่น้องว่า พระเจ้ามีแผนการและมีพระประสงค์ให้กับมนุษย์ทุกคน เพื่อให้มนุษย์นั้น มีเป้าหมายอันชัดเจนคือความรอดและมีชีวิตนิรันดร์ ขณะที่มีชีวิตอยู่พระเจ้าให้มีชีวิตใหม่ และมีความหวังมีความสำเร็จ และเข้าใจถึงความหมายชีวิตดี โดยการติดตามพระคำของพระเจ้า ผมอยากจะหนุนใจก่อนที่ผมจะจบ ขอให้พี่น้อง ที่จะ ยึดมั่นในพระคำของพระเจ้า พระองค์จะพิทักษ์รักษาปกป้องเราไม่ว่าเหตุการณ์ของโลก จะเกิดขึ้นอย่างไร จะเป็นภัยพิบัติ จะเป็นเชื้อโรคร้ายแรง หรือจะเข้ายากหมากแพง หรือจะเกิดเหตุการณ์ต่างๆก็ตาม ขอให้เราติดตาม พระคำของพระเจ้า และ พึ่ง พักพิงในพระองค์ขอพระเจ้าอวยพร
ขอทรงเปิดหัวใจ ขอทรงให้สายตา กำหนดวันเวลาให้ชีวิตข้ามีความหมายขอทรงเปลี่ยนหัวใจ ให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ที่ทรงรักทรงห่วง